แน่นอน สับแล้ววัน ได้โทรศัพท์แล้ว
น้องไงเขาติดตามอยู่
ครับขอบคุณครับผม
พี่นี่ลูกค้าพี่
<laughs> จากนี้จะไม่จำนำอีกแล้วนะครับ
อืม
จำนำที่จำนำนี่คือว่าจำนำส่งไปให้ลูกนะครับนะเอ้ยส่งไปให้
อืม
ไม่ใช่พูดผิดส่งไปให้แม่ที่บ้านนะครับ
อืม
นี่ครับกำลังจะพาไปไถ่โทรศัพท์ก่อนเข็มขัดในเวลาแกไม่อยู่ก็จะคิดถึงแกให้เนี่ย นะครับเข็มขัด
คุณขายอยู่นะกระเป๋า
แล้วไม่เอาเส้นนี้คืออะไรมาดูหน่อย
เมื่อไหร่วันที่7จะไปเที่ยวตะวันไป้
โอ นี่ครับ คนชอบก็คือคนชอบ นี
วันที่7เจ่อกัน
เจอกันแน่นอน ไปไถ่โทรศัพท์ให้มนุษย์ต่างดาวแล้วนะครับนะขอบคุณ FC ที่สั่งเสื้อวันนี้นะครับวันนี้ก็
ครับขอบคุณแอปผมครับที่สั่งเสื้อ
สั่งเสื้อก็เข้าบัญชีของคุณครูโอนมาให้ผมแล้วเดี๋ยวพามนุษย์ต่างดาวไปใส่เสื้อนะครับไถ่โทรศัพท์ แล้วก็เติมบัตรด้วยจะได้เติมเน็ตเล่นได้นะ
ครับ
ดีใจไหมจะไปไถ่ก่อน
ดีใจมากครับ
ครับ คุณครูโอนเงินมาแล้วกำลังกดเงินไปให้มนุษย์ต่างดาวใส่โทรศัพท์ก่อน ช่วยแกแกมีโทรศัพท์ติดต่อกันง่ายๆ ให้ไปถ่ายโทรศัพท์ก่อนครับครับสวัสดีครับพี่
ครับผม
เบ่งพลัง หน่อย ไปถ่ายโทรศัพท์ก่อนไป โอ้มาถึงรอบลานทรายนะครับเนี่ย โอ้ย มันดีใจที่ได้ถ่ายโทรศัพท์ ขาประจำขาประจำ เปิดยัง โอ้ ร้านประจำร้านประจำ
โจ มึงเอาเงินมาแบ่งพี่เลย
<laughs>
กูเห็นมึงอยู่ใน TikTok มาเลี้ยงหมูกระทะแกเลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม ขออนุญาตถ่ายสักหน่อยได้ไหมครับพี่ครับขออนุญาตถ่ายแกสักหน่อย
อะไรนะ อ๋อ เป็นดาวเป็นดาวเป็นเดือนแล้วนะ
ครับ
ได้ยินบอกโหผมมีเงินไปถ่ายโทรศัพท์แล้วจริงเหรอ
ครับผม
แล้วเราทำไมแกไม่บอกเลยเดี๋ยวอย่าไปบอกนะคนจะมาจำนำพี่เยอะ
ครับผมมาแล้วมนุษย์ต่างดาว เจอใบไหมนอเจอใบไหมนอ มาจำนำประจำใช่ไหมพี่
มาประจำค่ะ
โอ้ยมาประจำครับร้านพี่เขาก็อยู่ตลาดลานทรายนะครับใครมาอุดหนุนได้
มาประจำด่ากันประจำ
ต้องด่ากันไม่ด่ากันไม่สนุก
เออ ได้ดูไหมครับพี่ได้เห็นเขาไหม
ได้ดูค่ะได้ดูน้องเขาติดตามอยู่
คนเห็นทั่วโลกกันนะวิ่งรอบไปทีเลยครับ
วิ่งน่าจะให้มันโดน
ครับผมพาเข้าไปดูมวยเล็ก ครับ
ลูกค้าที่ร้านโจ้ ก็แอคค่าให้เขาถ่ายรูปหน่อย
<laughs>
มีดาว มีดาว
ไม่ครับแกไปกับผมบ่อยครับ ค่ายพีเคชกผมก็พาแกไปทุกไฟแล้วก็เป็นรายการใหญ่
พี่อะไรนะ
พี่วันฉลอง
อ๋อพี่วันฉลองพี่ชาย
ๆครับ
พี่เก๋รู้จักไหม
เจ๊
พี่เก๋เมื่อก่อนก็อยู่ตึกนั้นอ่ะพี่ชายก๊อฟ
อ๋อ
ที่พี่อ่ะทำน้ำพริกไปเขากินบ่อยๆอ่ะ
ใช่ครับผมทำปลาร้าอยู่ครับ
ที่ขายน้ำพริกขายอ่ะอร่อยนะ
ครับทำ ครับครับ
บอกให้โจมาขายให้หนูบ้างนะ
เดี๋ยวเอามาฝากครับพี่เดี๋ยวมาฝากให้ชิมครับผมครับ
น้ำพริกปลาร้า โอ้ยขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ พี่ชายหนูเมื่อก่อนก็เป็นนักมวยอยู่ตึกนั้นน่ะเขาบอกเขาเคยเห็นพี่
ครับ อ๋อ ครับ
นู่นนี่นั่นก็เลยบอกอ๋อเหรอเขาก็บอกว่าเขาอุดหนุนน้ำพริกพี่
ครับ เดี๋ยวดู ไอ้โทรศัพท์อยู่ไหน อยู่ไหนครับ
โทรศัพท์เมียน้อยพี่ไม่ใช่โทรศัพท์มันหรอก
นะ นะ
อืม
มีแบตไหมนะพี่
มี
มีค่ะมีค่ะ
เอ อ
โจ
จะได้ติดต่อง่ายแล้ว
ไปเอา 15 Pro Max เหมือนลูกพี่เลย
เออ
<laughs>
นี่เหรอ
เออ
เปิดเครื่องแสดงว่าร้านประจำนะกับพี่เขาเนี่ย <laughs> ประจำเวลาไม่มีเงินสู้
โอ้ยรู้จักมันตั้งแต่ลูกมันเล็กๆอ่ะลูกมันทิ้ง
เอา อ๋อนะ
ฮะ ไม่มีลูก
โทรศัพท์แล้วบัด ได้โทรศัพท์แล้ว
น้องไงเขาติดตามอยู่ช่าง
ครับขอบคุณครับผม
พี่นี่นะคะพี่
<laughs> ได้ตาดาวออกทีวี
ได้เงินรางวัล100,000 บาทเฮ้ย
ครับ โอ้ที่ไหนได้สุดยอดที่รีบพูดให้ยิ้มยิ้มปุ่นนะเอื้อ ตัว
อ่าอีโว
อยู่โว้ นะ ดีใจแล้ววันนี้ เอื้อนะ ได้โทรศัพท์แล้ววัน รู้สึกเป็นไงครับหลังจากนี้จะไม่จำนำอีกแล้วนะครับ
อืม
จำนำที่จำนำนี่คือว่าจำนำส่งไปให้ลูกนะครับนะเอ้ยส่งไปให้
อืม
ไม่ใช่พูดผิดส่งไปให้แม่ที่บ้านนะครับ
อืม
ทีนี้จะไม่จำนำแล้วนะครับทีนี้เอ้
ครับ
ยวะนะ อันน่ะแอคที่หมายเอ้ยเออนะเออนะขับรถอีก